ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแบบว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาทำละครสั้นเรื่องเด็กเรียนเก่งกับเด็กเรียนไม่เก่งนั่นเองค่ะ เย้ ก็เรานะคะก็อยากจะมาสะท้อนกันนะคะ ว่าเด็กที่เรียนเก่งส่วนใหญ่พฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเด็กที่เรียนไม่เก่งเนี่ยส่วนใหญ่พฤติกรรมจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าพี่ริต้าเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้เหมารวมนะคะเพราะพี่ริต้าเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบว่าเกี่ยวกับการเรียนโดยตรง แต่ว่าถนัดด้านอื่นมากกว่า เช่นการวาดภาพหรือว่าการดนตรีศิลปะ กีฬาอะไรพวกเนี้ยคือพี่ริต้านะคะก็ไม่ได้บอกว่าเด็กที่เรียนไม่เก่งเป็นเด็กไม่ดีนะทุกคนจะต้องแยกกันค่ะเพราะเดี๋ยวมีดราม่านะคะ เราก็เลยจะต้องดักไว้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยก็อยู่กับ FC แตกรังนะคะ ซึ่งประกอบก็มา <laughs> ประกอบไปด้วยน้องโทบันนะคะ เทนนิส นูรีนเฮเลนาน้องพีชนะคะ โทมัสเด็กเก่งนะคะกระแต อองฟอง เด็กไม่เก่งนะคะ อันนู อันดา เนเน่ลาล่าพัชชานั่นเองนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูละครสั้นเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ไป
นักเรียนทุกคนยืนตรงเคารพธงชาติ I am คนเซี่ยงไฮ้ I not คนจีน but เซี่ยงไฮ้ is in China นะ แต่ I พูดจีนไม่ได้ ประเทศไทย รวมเนื้อชาติไทย
แล้วนั่นชักอะไรเนี่ยบันไดหายช่วยด้วยค่ะธงหาย มีคนลักธงนี้
เป็นประชาชน ผัดไทยของไทยทุกส่วน อยู่ที่โลกเขาไว้แต่จมวนนี่มันเพลงอะไรฉันไม่เคยได้ยินเลย Can you tell me tell me ตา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  tell me No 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 ต่อไปเลยต่อไป No no พร้อมใจหรือยังสำหรับการเคารพธงชาติก็เท่านี้ ขอเชิญทุกคนเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ I will kick you ฉันจะเตะคุณเฮ้อเฮ้อเฮ้อเพลงชาติจบแล้วค่ะ
โอเคค่ะ จบเร็วมากเลยค่ะ ไปการไปค่ะ ไปค่ะ เข้าห้องเรียนค่ะทุกคน เด็กเรียนเก่งนั่งหน้าห้อง ไปเร็ว ไปแยกหน้าห้องกันเร็ว เดี๋ยวโดนเพื่อนแย่ง โอ้ยเหลือหนึ่งที่พอดีเลย ว้ายน้ำขิงทำไมตัวเหมือนFC พี่แป้งชมเลย ตัวไม่เหมือนน้ำขิงเลยนะเนี่ยน้ำขิง เฮ้ย แล้วนี่ใครอะลาล่าเหรอ ลาล่า โอ้โห ผูกผ้าสามสีไว้บนหัวด้วยเนี่ย โอ้โห ดูลาล่าดิ แฟนตาซี rainbow บนหัวเลยน่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนแล้ว
ผมชายแท้ครับ ใครถามเนี่ย Are you stupid In Chinese
เขาบอกว่าแบบว่าเราเก่งภาษาจีนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
Yeah.
เหมือนวันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาจีนนะคะ เขาถามว่าเราเก่งภาษาจีนไหม แต่ด้วยความที่เป็นเด็กหน้าห้องอย่างเราเนี่ยก็ เรื่องแค่นี้สบายสบายมาก อย่างภาษาจีนเนี่ยเขาสวัสดีเขาพูดว่าอะไรนะ你好ปะอย่างเขาว่าขอโทษเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะ对不起 ยังขอบคุณนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เซียเซีย
บอกเลยว่าภาษาจีนกับเด็กหน้าห้องของเราเนี่ยชิวๆมาก เด็กไม่เก่งนั่งหลังห้อง
ว้ายคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้วทุกคนเรียกรีบรีบรีบแย่งกันนั่งหลังห้องฮ่าฮ่าฮ่า
เขาแย่งกันนั่งหน้าห้องกันเหรอ
แล้วแย่งกันนั่งหลังห้องค่ะคีคีคี
นี่เนเน่เธอจะมาแย่งเรานั่งหลังห้องเหรอบอกได้เลยว่าไม่มีทางได้แน่นอน เพราะว่าฉันเนี่ยตื่นมาจองหลังห้องตั้งแต่ตี
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วรู้ไหมว่าที่หลังห้องเนี่ยมีไว้ทำอะไร มีไว้ให้เด็กอย่างเราไปนอนหลับนั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้วเราก็ขอนอนซะหน่อยละกัน นี่คือที่ประจำของฉันในการฟุบนอนลงไป น้ำขิงเธอไม่เห็นแล้วมีคนนอนอยู่นี้แล้วทำไมฉันจะต้องมาดมตูดเธอด้วยเนี่ย โอ้เหม็นจริงๆเลยอะไรเนี่ย
ริต้าเธอทำไรอ่ะกระซิบกระซิบ
ฉันก็กำลังจะนอนนี่ไง รู้ไหมว่าหลังห้องมันมีไว้ทำอะไร มีไว้นอนไง นี่ถ้าเธอไม่นอนอ่ะนะ เธอก็ไปอยู่หน้าห้องซะ
You are stupid in Chinese ชากว่าชากว่า
มาทุกคนพูดช้ากว่า
ชากว่า ช้ากว่ากว่าอะไรตอนนี้จะ ฟีนอนแล้ว
เอ้ยเพื่อช้ากว่าเลยเนี่ยเบาๆกันหน่อยได้ไหมคนจะหลับจะนอน
เราซื้อชากว่าเวลิมักกักกักเฮ้ยเฮ้ยครูเงียบๆหน่อยไหมคนจะหลับจะนอนน่ะ
อ๋อพี่คนด่าเหล่าซือค่ะทุกคนนี่นะคะโทมัสเขาด่าเหล่าซือนะคะเขาบอกว่าเหล่าซือเดี๋ยวช้ากว่าเวลี่มักเลยนะคะ9บวก9 10บวก10เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะคนจะนอนเท่ากับนอนได้ไหมคะนี่ทุกคนรู้ไหมว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่แนบเนียนมากเห็นไหมว่าไม่มีใครเห็นพี่ริต้าเลยเพราะว่าขาของพี่ริต้าเนี่ยมันกลืนขาของน้ำขิงมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะพี่ริต้าร่วมมือกับน้ำขิงนะคะในการวางแผนแอบหลับครั้งนี้
ลาล่าบอกว่าฉันมาทำอะไรที่แน่นั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
นี่พัชชาเธอก็ตั้งใจเรียนหน่อยสิเดี๋ยวนี่ใส่ชุดตำรวจมาเหรออ๋อชุดนักเรียนอินเตอร์เธอก็ช่วยตั้งใจเรียนหน่อยเห็นไหมว่าครูเขาตั้งใจสอนเธอก็ต้องตั้งใจเรียนอย่าเอาเราเป็นตัวอย่างสิ
ครูคะ ขออนุญาตไปขี้ค่ะ
เฮ้ยถ้าเธอไปขี้อย่างนี้ฉันก็โดนจับได้สิฉันอุตส่าห์กำลังจะหลับเลยครูจะให้ไหมเนี่ยครูให้ไหม
May I go to the toilet please?
ครูไม่ให้ไปเลยนะคะโอ้เขาด่ากันอีกแล้วนะคะ
ช้ากว่า Oh my god why teacher teaching is fascinating?
ประมาณว่าทำไมนะคะครูถึงสอนได้ดึงดูดขนาดนี้เหรอได้บอกว่าน่าหลงไหลขนาดนี้ปวดขี้แล้วนะคะช้ากว่าเด็กเก่งตอบไวฉลิว
แจ๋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 
หลุดเหรอตัวแจ่เอาแจ่ไปแจ่มาหลุดเฉยเลยน้ำขิง <laughs>
วาดรูปเล่นดีกว่า
ไม่ได้นะเธอต้องตั้งใจเรียน
This pink venom
โอ้โหดูรอบข้างเราดูคนมีแต่คนตั้งใจเรียนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
9 บวก 9 18 20
ครูถามนะคะ9บวก9เท่ากับเท่าไหร่10บวก10เท่าไหร่18กับ20ค่ะตอบคนแรกซะด้วยคนแรกที่ไหนล่ะน้องพีตอบก่อนคุณครูค่ะน้องพีตอบตามเราค่ะรับไม่ได้เลยค่ะเรื่องนี้ดูรีตอบตามเราด้วยค่ะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างยิ่งค่ะทุกคน
9 บวก 9 บวก 10 บวก 10 บวก 11 บวก 11
มันเป็นอะไร9บวก9 18 8บวก10 28 28บวก10เป็น38 38บวก11เป็น49 9บวก11เป็น60ค่ะเย้เย้เย้60 พี่ริต้าไม่ตอบช้าพี่ริต้าแค่อ่านช้าเท่านั้นเองค่ะบอกเลยว่าพี่ริต้าเนี่ยไม่ได้เรียนคณิตมาประมาณ800ล้านปีแล้วนะคะคือตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมาไม่มีวิชาคณิตศาสตร์อยู่ในนั้นเลยนะคะ
Hey Thomas come here ไม่เอาฉันจะนั่งตรงนี้ ตรงนี้มันวิวดีน่ะ มีลมอยู่นอกหน้าต่างเข้ามาด้วย แคทแปลว่า แมว
แมวค่ะโอ้โหนี่ตอบกันใหญ่เลยเขาก็ได้จระเข้ค่ะจระเข้ก็รีบพิมพ์จัดอันนี้คือถามเร็วตอบเร็วนะคะถามเร็วตอบเร็วเด็กเรียนไม่เก่งตอบคำถามไม่ได้
อุ้ยครูกำลังจะถามคำถามแล้วนครศรีธรรมราชคำขวัญคืออะไรคะ
โอ้ยใครจะไปรู้ว่านครศรีธรรมราชคำขวัญอะไรอ่ะ โอ้ยคำถามยากกับหนูค่ะหนูตอบไม่ได้หรอก
โคราชค่ะ
คำขวัญคือโคราชค่ะไม่รู้อ่ะคิดไม่ออกอ่ะนครศรีธรรมราชคำขวัญคืออะไรอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ มันคำขวัญอะไรอ่ะ
อีหยังวะ
คอยยิงบอกเก่งนี่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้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 โคราชไม่ใช่คำขวัญค่ะแล้วก็ไม่ใช่นครศรีธรรมจักรด้วย
นครศรีธรรมจักรคืออะไร
คำขวัญ is นครศรีธรรมจักร Google แป๊บนะ
โอ้โหกระดาษครูยังใช้ Google เลยนี่นอกจากนักเรียนไม่เก่งแล้วครูเจไม่เก่งด้วยค่ะเนี่ยอันนานะอันนานี่นะฮะ
อ้าวอ้าว
ใช่ค่ะตรงเนี้ยครูไม่ยอมเปิดแอร์นะคะอากาศร้อนอบอ้าวเวอร์
ทำไมครูต้องใช้ Google ด้วยครูต้องจำได้ดิครูก็ถามอ่ะ
อุ้ยเหมือนพี่ริต้ามีมงกุฎอยู่บนหัวเลยดูดิ
นครศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติและธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้ง
ครบสิ้นเหรอครบสิ้นหรือครบลิ้น
ครบสิ้นกุ้งปู Copy and Paste
เย้โอ้โหใครจะไปตอบได้ครับเนี่ยนูลีนะคะถึงกับบอกว่า
หนูไปก่อนนะคะ
เอาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้องๆถึงกับกลับบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ยากมากตอบไม่ได้
นั่นสิ
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะจุ๊บจุ๊บครูจะสั่งการบ้านนะคะก่อนกลับบ้านวิชาอังกฤษค่ะหน้า1 ถึง 100ส่งภายในพรุ่งนี้นะคะ Oh my god
หน้า1 ถึง 100เลยเหรอครูโหทำไมครูใจร้ายจังเลยอ่ะพวกเราตายกันแน่เลยเพื่อน
ลาออกทันไหมคะเนี่ย
ๆไม่น่าทันแล้ว ทำไมครูใจร้ายอย่างเงี้ย1 วันทำการบ้านตั้ง100 หน้าเราจะทำทันได้ยังไงอ่ะ
ถ้าไม่เป็นไรถามเพิ่มเติมกลับบ้านได้ค่ะไปค่ะสาว
ไปค่ะไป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 ค่ะกลับบ้านค่ะคือกลับบ้านเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าเราจะต้องกลับไปทำการบ้านตั้ง100 หน้าค่ะจะทำสำเร็จเนี่ย ไปค่ะครูไปส่งด้วยค่ะแล้วนั่งตรงนี้
ดูสิว่าใครจะนั่งข้างเราใครเนี่ยพัชชา
พี่ลิต้าหลอนชุดมาชามากเลยอ่ะแบบดูเป็นตำรวจตลอดเลยว่าย
ชอบกินไก่เปล่า
เฮ้ยแล้วครูอ่ะครูเป็นคนขับไม่ใช่เหรอครู ครู เฮ้ยครูขับลูก <laughs> พระเจ้า
พูดไปก็ไลฟ์บ่อย
ครู ครู
กลับมา
ครูบอกบ้านอยู่นู่นนะอ๋อนั่งรถคันนั้นไปโอเคโอเคโอเค
ครูรอหนูด้วย
โอเคโอเคเราจะนั่งรถที่มีออนเซ็นไปกับครูนะคะ
นั่งชิลอยู่ริมถ่ายรถเดี๋ยวพาไปเองค่ะ
เอาโทมัสพาไปเหรอไม่ใช่ครูเหรออ๋อแต่โทมัสกับโทบันก็เหมือนกันแหละ
การบ้านหน้า1 ถึง 100
ลาล่าลาล่ามัวแต่ถูพื้นเหรอลูก
นั่นไม่ใช่ไม้ม็อบค่ะนั่นคือกระเป๋า
โอ้พี่ริต้าคิดว่าไม้ม็อบไปค่ะ ว้ายรถเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลาว้ายรถมีไฟเทคด้วยค่ะ
ตึ๊ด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 ล่าสุดทำการบ้านในน้ำแล้วกลัวไม่ทัน
อุ้ยนั่นคือบ้านของเราโอ้โหหลังใหญ่เกรียงไกรเวอร์นี่คิดว่าไปเข้าค่ายไปค่ะทุกคนเข้าบ้านกันอุ้ยบ้านหลังใหญ่เชียวเด็กเก่ง ทำการบ้านเอง
ทำการบ้านดีกว่า
ไปทุกคนเราไปนั่งทำการบ้านกันโอ้โหนี่สามารถนั่งโอ้โหทุกคนนั่งทำการบ้านอย่างนี้ได้ด้วยเหรออุ้ยลาล่านะคะไปอันนี้ไปอยู่ตัวคอมทุกคนต่างนั่งทำการบ้านกันหมดเลยเราก็ต้องนั่งทำการบ้านแล้วจะนั่งทำการบ้านแล้วนะคะร้อยหน้าก็ร้อยหน้าเหอะเจอริต้าเข้าไปก็จะเหลือร้อยหน้าเท่าเดิมแบบไม่ใช่ค่ะอาจารย์ต้องเจอเราเฮ้ยน้องพีทบอกของเราเสร็จแล้วเหรอไม่เสร็จแล้วจังเลยอะทุกคนน้องพีทเขาเสร็จแล้วเขากินข้าวมาแล้วอะแล้วทำไมทุกคนบางคนถึงกินข้าวไปทำการบ้านไปเลยเหรอโอ้ยอาจารย์มาบี้ถึงตรงนี้เลยค่ะ
ทำการบ้านกับนักเรียนครูจะเฝ้า
โอ้โหเฝ้าขนาดนี้เราก็ลอกเพื่อนไม่ได้แล้วล่ะค่ะไม่เป็นไรนะคะเราจะทำด้วยตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราทำการบ้านเองนะคะสิ่งที่เราทำที่เราฝึกลงไปเนี่ยมันจะจดจำเข้าสมองเรานะคะทำให้เราทำข้อสอบได้ เย้ ทุกคนการบ้านร้อยหน้าของเราเสร็จแล้วค่ะเย้ ตอนนี้เราทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งดูทีวีได้แล้วสินะว่าแต่ทีวีอยู่นู่น
ว้ายเปิดทีวีไม่ได้
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่เราเสร็จแล้วเรานั่งกินข้าวแล้วกันเรานั่งกินข้าวแล้วกันดูซิว่าวันนี้เราจะกินอะไรดีแล้วทำการบ้านเสร็จก่อนเพื่ออะไรคะและบอกได้เลยนะคะว่าสูตรพีทาโกรัสนะคะแล้วก็ตรีโกณมิติทั้งหลายเนี่ยมันเข้าไปสู่สมองส่วน cerebrum ของพี่ริต้าเลยนะคะคาบฉากชิดฉากคาบชิดฉากคาบฉากชิดชิดคาบนะคะคือแบบสบายมากเลยเว้ยมีคนมาเสิร์ฟอาหารด้วย
เราทำเสร็จแล้วไปเล่นน้ำดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย ต้องชิลเบอร์นี้เลยป่ะคะนี่ฮ่าฮ่าฮ่าพอเสร็จแล้วก็สาวน่าเล่นได้สนุกจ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 ุกแล้วเฮ้ยมันท่ออะไรหรือมันใช่ความลับอยู่ในนี้มันคือไรมันคือช่อไรท่ออะไรก็ไม่รู้อะ
วายพวกเธออยากเล่นน้ำก็ทำการบ้านกันให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
อุ้ยครูนะคะบอกว่า
ใครให้เล่นน้ำ
ไม่ใช่ครูดินักเรียนนั่นมันโทมัสนี่นะน่าจะสวมผิดบาทผิดตัวนะคะทำไมคะเราทำกันไปเสร็จแล้วเราจะเล่นน้ำทำไม
เปล่าใครเล่นบ้านเราไม่ให้เล่นน้ำค่ะตอนยังไม่ได้อาบ
น้ำอ๋อก็คิดว่าอะไร
หยุดเล่นน้ำเดี๋ยวนี้
อองฟองล่าสุดไปรับอองฟองมาแล้วนะคะเขาไม่ให้เล่นน้ำอองฟองขึ้นมาอองฟองยังจะเล่นน้ำเป็นนางเงือกอยู่นี่คิดว่าหลุดมาจาก Little Mermaid นึงไงเนี่ยอ๋อน้องพีทนี่นะอองฟองเข้าได้แล้วหนูจะโหว่ายเป็นปลากระเบนเลยหยุดเล่นเขาบอกหยุดเล่นได้แล้วเด็กไม่เก่งลอกเพื่อนไปค่ะเร็ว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 ทุกคนทุกคนทุกคนไปกัน
ไปทำการบ้านเหรอ
ไปเล่นเกมว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่เล่นหรอกเรานะคะมีแผนก็คือเราเนี่ยจะนั่งนะคะรอทำตัวเหมือนทำการบ้านนะคะนี่ทำเสียเหมือนเรียนมานะคะแล้วเราให้คนที่บอกว่าเสร็จคนแรกเนี่ยเราก็จะไปเลือกของเขาไอ้ เดี๋ยวเราส่องก่อนมีใครเสร็จแล้วบ้าง
การบ้านวันนี้ยากจัง
no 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 การบ้านวันนี้ยากมากเลยทำแทบไม่ได้เลยอะ
ข้อนี้ยากเวอร์
ใช่ใช่ใช่ข้อที่ 69/8 ใช่ไหม
จริงครูให้การบ้านยากมากมีใครทำเสร็จแล้วบ้างอะ
การบ้านยากมากๆทำเสร็จแล้วอะ
ข้อนี้ง่ายมากเลย
ง่ายหรอ เรายังไม่เจอข้อง่ายเลยอะเทนนิส
เทนนิสขอลอกหน่อย
เรายังไม่เสร็จเลย
เย้เสร็จแล้วว้ายเราดูของเทนนิสก่อนคนแรกอือฮืออะฮืออะฮืออะฮือ
รีบจดค่ะรีบจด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 นี่เทนนิสเขาเสร็จแล้วนะคะแล้วเขาทิ้งโพยไว้ให้เรานะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเกิดใครจะเอาต่อก็มานั่งต่อแล้วกัน
ลาล่าเธอจะลอกเราเหรอเฮ้ยช่วยคุยช่วยแชร์กันข้อที่ 69/8 ตอบอะไรกัน
โอ้ยเหลืออีก10ข้อเองแต่ก็ ที่เหลือมันยากจังเลย
เฮ้ยน้องพีเสร็จแล้วอ่ะเซรีน่าโกเมสอะไรนะเฮเลนาดิไม่ใช่เซรีน่า
ขอลอกหน่อยขอลอกด้วยลอกด้วย
ใครทำเสร็จแล้วขอลอกหน่อยโอ้ยเมื่อกี้เทนนิสมันผิดข้อนึงอะขอลอกหน่อยได้ไหมเฮเลนาขอลอก
แฮ่แฮ่แฮ่
เอ้าเธอเก็บโพยของเธอไปแล้วเธอมาขอลอกหน่อยสิ
ขอลอกหน่อยได้ไหม อันนี้ของเรา
อะไรอะอะไรของเรา
ขอบคุณนะ
เฮ้ยได้โพยจากใครมาขอลอกบ้างขอลอกบ้างเฮ้ยเฮ้ยมันข้อที่เหลือของเรานี่นะฮ่าฮ่าฮ่า
เสร็จสักที
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอขอข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายโอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย้ ฮ่าฮ่าฮิฮิอุ้ยเขาไม่ให้ลงน้ำไม่เข้าใจหรือไงฮะ
เข้าใจนั้นก็ลงรถเข็นแล้วกัน
อะฮืออะฮืออะฮือ
ตอนนี้เปิดเทอมไปได้2 เดือนแล้วนะคะฟังครูก่อนค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นการสอบปลายภาคแล้วขอให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนด้วยเพื่อเตรียมตัวการสอบครั้งหน้าค่ะตอนนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะว้ายนี่ควันอะไรเนี่ยมีใครมาแง้นแง้แล้วแบบแว้นแว้นแถวนี้นี่มันน้องพีชไอ้กบปีชกอดจอเชียว มี <laughs> คนเผลอเป็นจะก้อยนะคะนั่งหลังน้องเนี่ย ดักได้เพียบเลยน้องพีชอะไปไปไปค่ะไปไปไปเฮ้ยมีคนขอร้องหมูด้วยค่ะน้องอันดาน้องอันดาจะหมูพี่ลิต้าเหรอไปค่ะเดี๋ยวครูจะพาเราไปส่งที่บ้านค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว
โอเคค่ะว้ายเข้าบ้านไม่ได้ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย คืออะไรอะว้ายพี่ลิต้าดื้อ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 พี่ลิต้าเหนือคนอีกค่ะ <laughs> ทว่าว้ายโซฟี่ไม่น่าเชื่อพี่ลิต้าจะสามารถเข้ามาได้แล้วใครหมูพี่ลิต้าเนี่ยโอ้ยมีคนหมูพี่ลิต้าขอบคุณค่ะเฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่ไหนเราจะทำการปล้นเราก็จะโจรปล้นใจแล้วตู้เซฟอยู่ไหนนี่
ตู้เซฟอยู่ไหน
วายค่ะตู้เซฟไม่เจอค่ะตู้เซฟอยู่ไหนเนี่ยตู้เซฟต้องอยู่ห้องนี้สิตู้เซฟมันไม่มีอ่ะนี่มันบ้านหลังใหม่วะทำไมพี่ลิต้าไม่เคยเห็นเลยอ่ะอันนี้ห้องน้ำเหรอเฮ้ยอ่ะ <laughs> ชิงปล้นตัวเองก่อนได้ ทำไมคุณมาต้องชิงปล้นตัวเองด้วยอ่ะโหคุณมานิสัยไม่ดีอ่ะคุณมาดักทางของพวกเราไปค่ะเด็กเรียนเก่งอ่านหนังสือสอบโอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนตั้งใจขยันขันแข็งกันดีมากค่ะอ่านหนังสือสอบกันเจอหนังสืออยู่ไหนนะคะไม่เจอเราขอยืมหนังสือเธอหน่อยได้ไหมโอเคนี่เจอแล้วอ่านหนังสือกันค่ะเพื่อเป็นตำราความรู้อะไรเนี่ยที่เป็นอ่านกระดาษเปล่านี้สำหรับตัวนี้นะคะที่เราติวกันนะคะมีโทมัสอองฟองอันดาพี่ริต้าทางนู้นนะคะจะเป็น เฮเลนานะคะกระแตลาล่าพัชชาน้องเทนนิสแล้วเธอจะลอกหนังสือเราเหรอนี่ไม่ใช่การบ้านนะทำไมลาล่าน่ารักจังเลยอ่ะอยากได้หน้าแบบลาล่าจังเฮ้ยแต่จะว่าไปหน้าแบบพี่ริต้าเอกลักษณ์นะพี่ริต้าไม่ค่อยเจอคนหน้าแบบพี่ริต้าเลยอ่ะ เอกลักษณ์สุดๆเฮ้ยน้องพีชเป็นผีหัวขาวเขาไม่มีหน้า
ทำอะไรกัน
เฮ้ยนั่นคือใครอะคือใครอะ
เราชื่อส้ม
โอ้ยเดี๋ยวโดนแย่งนั่งเราชื่อส้มว่าไงส้ม
เราเด็กห้อง20
แต่ว่าไปหน้าเหมือนพี่ริต้าเลยหน้าคล้ายเลยเนาะหรือเหมือนกันแหละคล้ายๆนะคะ
ไม่คุยกับเด็กห้อง20ค่ะจะอ่านหนังสือ
ใช่เรากำลังตั้งใจอ่านหนังสือ
แค่ตอบแค่นี้เอง
โอ๊ยอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะเรามารีบอ่านหนังสือกันดีกว่าเราจะได้
ใช่เดี๋ยวสอบตก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราสอบตกค่ะเราจะได้คะแนนดีๆเราต้อง
มาอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน
ทำไมทุกคนเลยดูตั้งใจแล้วทุกคนคือมาอ่านตรงนี้มามุงตรงนี้กันหมดเลยนะคะ
แล้วบอกเดี๋ยวหนูไม่ได้ออกกล้องทำไงอ่ะคุยกับเราแค่5 วิความรู้หายหรือไง
มันไม่หายค่ะแต่มันไม่มีสมาธิเข้าใจไหมคะเด็กห้อง20
ออกเป็นไหนก็ไปเลยโอเคขอบคุณนะ
เขาจ้อยในไปเต้นตรงนู้นแล้วอะ
ซิมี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 คืออะไร
อะไรก็ทำได้ไม่ได้หรอกเพราะเราจะอ่านหนังสือเห็นไหมว่าเราเนี่ยเป็นแก๊งเด็กเรียนแค่ไหน
วันยองส้มจี๊ดไม่มีสอบหรอนั่นสิเราเด็กโรงเรียนอื่น
ทำไมวนยองผมสั้นเงี้ยเฮ้ยวนยองขี่ไม่ใช่ขี่นี่นะจุงนี่มันหมาอะไรนะหมาปักหรือเปล่าเนี่ยตัวใหญ่เชียว
ไม่ใช่
ทำไมมีแต่คนกวนสมาธิเราเยอะจังเลย
วันยองค่ะน้องๆ
วันยองที่ you who and I is more than life ว้ายวันยองโดนแบนเห็นไหมคะวันยองโดนแบนเลยรำคาญค่ะรำคาญวันยอง
ง่วงจัง
เด็กเรียนไม่เก่งเล่นเกม
ว้ายจะสอบแล้วทุกคนมายืนทำอะไรอยู่เข้าไปกันสิ
อ้าวเข้าไม่ได้อีกแล้วนี่ฉันเป็นตัวกินจิ้งจกหรือไงเนี่ย
โอ้ย
ทำไมเข้าไม่ได้ด้วยก๊อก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 เฮ้ยน้องเอาเสียงก๊อกมาจากไหนอะเฮ้ยน้องเอาเสียงก๊อกมาจากไหนอะรถเวอร์
โจ๊กอย
โดบาดาบิริตาเข้าไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันมีรูนี่ไงมาแล้วมาแล้วทุกคนมานั่งอ่านหนังสือกันว้ายว้ายจะมาดูทำ
ว้ายเราโดนเตะล้มเลย
อะโอ้ยนั่นเฮ้ยนี่ล่องหนเนาะเฮ้ยนี่มันที่ดูดฝุ่นทำงานแบบล่องฝนล่องฝนก็มาล่องหนได้ยังไงอะโอ้ยนี่เธอนั่งอ่านหนังสือเหรอนี่รู้ไหมอ่านหนังสือไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเฮ้ยเราต้องเรียนให้เก่งตั้งแต่ในห้องเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเรามานั่งเล่นเกมกันเถอะ
อ้ายเปิดคอม
เฮ้ยเปิดคอมให้หน่อยสิโทมัสเจ้าของบ้านเหรอน่ะ
ขี้เกียจอ่านหนังสือจังเล่นเกมดีกว่า
เฮ้ยเครื่องนี้เราจองเครื่องนี้เราจองแล้วแต่เธอมาดูเราเล่นก็ได้นะเปิดเครื่องให้หน่อยเจ้าของบ้านเปิดเครื่องให้หน่อยแล้วมาดูดฝุ่นในตรงนี้เนี่ยลิต้าเล่น Roblox กันได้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 เล่น Roblox กันเลยทุกคนมาเล่น Roblox กันเฮ้ยนี่ไงเปิดเครื่องให้แล้ว ทุกคนเล่น Roblox กันค่ะเล่นแบบลิต้าคีแคร์ obby
ไม่อ่านเดี๋ยวสอบตกหรอกไม่เอาเราจะเล่นเกม
ดีมากค่ะอ่านหนังสือไปทำไมก็ไม่รู้ดูแพนด้าดีกว่าอะไรเนี่ยแล้วเราปรับได้ไหมเราปรับไม่ได้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่นะเออเข้าเกมเข้าเกมเลยเข้าเกมเลยทุกคนตั้งใจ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 เอา map ริต้าคีแคร์ obby เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเราเปิดจอยให้ก็ได้จอยมาจอยมาจอยมา
ทุกคนอ่านหนังสือก่อนแส
อ่านหนังสือทำไมน่าเบื่อจะตายทำอะไรที่มันมีความสุขกับชีวิตดีกว่า
ไม่อ่านเดี๋ยวก็สอบตกกันหรอก
สอบตกเป็นเรื่องของอนาคตแต่ความสุขมันเป็นเรื่องของวันนี้เข้าใจไหม
ไม่จะเล่น
ดีมากพวกเรานะคะจะต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ของเรานะคะที่เราจะเล่นเกมนั่นเองตรงหน้าจอนี้ไม่เปิดเราเล่นเกมอย่างนี้ก็ได้
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
สนุกจังเลยนี่มาเล่นเกมด้วยกันสิ
อ้าฮ่าฮ่า
เรามาเล่นตรงนี้กันเถอะป่วนแก๊งอ่านหนังสืองั้นเรากับเทนนิสจะอ่านหนังสือไม่เราไม่ให้อ่านถ้าเราไม่อ่านเธอก็ต้องไม่อ่านด้วยเข้าใจไหม <laughs> นี่เธอจะไปไหนเฮ้ยเทนนิสมาเร็วมาเล่นเกมกันมาเล่นเกมกันมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมารู้อ่านหนังสืออะไรไม่อ่านแล้วเร็วๆเล่นเกมกันเล่นเกมกันสวัสดีเฮเลนาสวัสดีสวัสดีน้องพีชไอ้กัมบะพีชก็เดจอเจียโอเยชีเร็วๆเร็วๆน้องพีชเรามาเล่นเกมกันมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเอาเทนนิสอ่านหนังสืออีกแล้วไม่อ่านไม่อ่านนั่งเล่นเกมพอได้แล้วเก็บหนังสือไงดีมากดีมากดีมากโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้เมามันเมามันเมามันโอ้โหกระตุกนิดหน่อยสภาพนี้โอ้โหเน็ตเป็นไรวะเนี่ยโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นนะคะเรื่องเด็กเรียนเก่ง vs เด็กเรียนไม่เก่งนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะใครนะคะที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาทำละครสั้นเรื่องอะไร vs อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย